ข้าขอเชิญเสด็จพระสรรเพชรพุทธองค์ นราสภาทรงพิชิตมารและเสนา 28 พระองค์ นายกสงฆ์ทรงสมญา ตัณหังกรเป็นต้นมา ทรงดื่มแล้วซึ่งรสธรรม จตุสัจอันประเสริฐ ทรงคุณเลิศดีโลกล้ำ ยอดบุญพระคุณนำ ยิ่งเทพไทยไตรวิชชา โปรดรับประทับทรง ณ ที่ตรงกระหม่อมข้า พระพุทธเจ้าสาธุประนมบังคมเชิญ ขอให้พระพุทธสักกายะ พระจำเริญ ประทับบนเศียรเชิญ ปราศสรรเสริญพระบารมี ขอให้พระธรรมะอริยะวิสุทธิ ประทับจักขุอินทรีย์ ให้ข้ามีปัญญาญาณ ขอให้พระสังฆวิสุทธาคุณาจารย์ สถิตประดิษฐานอุระข้าอย่ารู้ไกล ให้พระอนุรุทธบุตรบริสุทธิ์อยู่หทัย พระสารีบุตรตอนภัย โรจนัย ณ เบื้องขวา เบื้องหลังพระโกณฑัญญาสถิต จิตตสา